เพิ่งตื่นค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ
เอาขึ้นไปนั่นแต่แก่โอ้ย
เพิ่งตื่นบุษบา บุษบามาทักทายเพื่อนๆเร็ว เพิ่งตื่น เดี๋ยวจะมาหาคุณแม่เทพกันค่ะ มาดูกันยังคะ วันนี้นุกกี้อยากกินข้าวคลุกปลาทู
แล้วทำไมไม่บอกป้า
แชมป์กำลังจะกลับมาจ้าแชมป์กำลังจะกลับมาค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ไป
ก็ธรรมดานะ
ตามไปด่านางเมื่อกี้นี้ค่ะนางจะกลับแล้ว
แจก
วันนี้นุกกี้ตื่นเช้ามาก
ไปเร็วกว่า
นุกกี้อยากกินข้าวคลุกปลาทูค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้ามันไม่เดือนหน้ามันก็ต้อง ไฟทำไม เออแพงกว่าอย่างเงี้ยเดือน
อยากจะให้คุณแม่เทพคลุกข้าวปลาทูให้นุกกิน เพื่อนๆมารอดูกันนะคะ
เออนี่ไม่ใช่ขวดเดียวนะ
ว่าคุณแม่เทพจะคลุกข้าวปลาทูให้นุกกินไหม
แล้วก็เนี่ย เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน
เออ ต้องขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะวันนี้นุกกี้ไปตลาดมาแล้วมีพี่สาวที่ร้านเกี๊ยวซ่าสาขาที่เขาขายที่ประชานิเวศนะคะนะตลาดประชานิเวศขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนุกกี้จะเอาให้คุณแม่เทพกินนะคะขอบคุณมากๆค่ะนุกกี้ไปซื้อกับข้าวมาค่ะเพื่อนๆ
ก็น่าจะบอก ประสาท ยอมรับว่า
วันนี้นุกกี้ซื้อปลาทูมา
ป้ามาเกินแล้วเนี่ยเอาคืนแบงค์ร้อยมาทอนมาสี่ร้อยอ่ะ
นุกกี้ซื้อปลาทูมาค่ะแล้วก็ซื้อข้าวหอมมะลิ จะมาให้คุณแม่เทพคลุกข้าวให้นุกกิน
ป้าทำไมจะทอนให้ผมเยอะ
นะ
คือแบงค์อะไร
วันนี้เจอกันนะคะ
ทำไมมีปัญหาปัญหา ฮะ ฮะ
แม่เทพกำลังคุยอยู่ค่ะ
อ๋อไม่มี จะเลิกเดี๋ยวจะจะไปเอฟพีเอเตอร์
โอ๊ยแม่อย่าทำ
ไอ้เหี้ยทำไมกูด่าลูกค้ากูอ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่
หวัดดีเด้อ
<laughs> แม่
วัดเสร็จอีหยังของ เออไม่
แม่มาหานุกหน่อย
มึงเป็นอะไรควยมึงระเบิดไงวะหรือตะเกิดกระโปรงมึงฟาดกันระเบิดตุ้มตาม
แม่ หนูเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงโคตรพ่อโคตรแม่งฟักออกมาดิควยอย่างนี้
เอาอีกแล้วแม่ชอบพูดอีกแล้วอ่ะอันนี้มาดูกันว่าเช้าๆนี้คุณแม่เทพอยู่ใครนะคะ
กูก็ด่าลูกค้าดิ
อ้าวอยู่กับคุณป้านี่เอง แม่เทพนะคะ
น้องมั่งไม่ใช่ป้า
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีนะจ๊ะ <laughs> แม่ หนูอยากกินข้าวคลุกปลาทู <laughs> แม่ เพื่อนๆคะรอแป๊บนึงนะคะนุกกี้เป็นลูกที่ดีมากค่ะนุกกี้ซื้อโจ๊กมาให้คุณแม่เทพไงนะแล้วก็ซื้อจะซื้อข้าวคลุกปลาทูมาให้คุณแม่เทพคลุกให้กินเดี๋ยวนุกกี้จะลองพยายามทำลองพยายามหลอกล่อคุณแม่นะคะให้คุณแม่เทพคลุกข้าวปลาทูให้นุกกินนะคะ ต้องเตรียมต้องเตรียมผีเสื้อบินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆนุกกี้เพิ่งตื่นค่ะนุกกี้เพิ่งตื่น
แล้วมึงจะออกหรือมึงคิดเหรอว่ามึงจะทำให้กูชิบหาย
<laughs> ทา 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 ทาแป้งเหมือนสาวพม่าเลย อืม
ถ้าไม่มีงานมันจะมา
แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆแม่
ก็เดี๋ยวให้มันทำไปเรื่อยเลย
มึงเป็นเหี้ยอะไรผู้ใหญ่คุยกัน
หนูก็เป็นผู้ใหญ่หนูก็ไม่ได้เด็กแล้วนะ
โอ้เออพี่นุ๊กโอ้แม่นุ๊ก
โอ้ยทาแป้งกับพม่า เพิ่งตื่นค่ะเพื่อนๆแม่คลุกข้าวปลาทูให้หน่อย
โอ้ยคุกแดกเองเนี่ยลูก
แม่ นุกอยากกินข้าวเหมือนที่สมัยตอนเด็กๆแม่คลุกให้นุกกินนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ
ตอแหลนะ
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งข้างๆแม่ก่อน เดี๋ยวขอนั่งอ้าวขาพอง บุษบา แม่วันนี้ดูตั้งเกือบ สองพัน คนแล้วนะ
มึงนึกว่ามึงสวยไงอีนุกมึงมาตอแหลหน้าร้านกูนี่เหรอ
แม่ เอ้า
อ้าว
เดี๋ยว แม่ นึกถึงตอนสมัยนุกอยู่อนุบาลปะ
โทรศัพท์ของใครแล้วเฟี้ยงแม่งทิ้งไปเลยว่ะ
แม่แม่นึกถึงแม่แม่จำได้ไหมแม่อย่าทำเขา
จ่ายมาหกพันแล้วจะให้เครื่อง
โอ้ยโทรศัพท์เครื่องแค่นี้กูไม่ซื้อหรอกหกพันน่ะ
แม่ฟังนุกไหมเนี่ย
หกพันจริงๆ
โอ๊ยแม่
มองหน้าไอ้คนจะตรงเหมือน
โอ๊ย แม่อยากกินข้าวคลุกปลาทู
นุกกูขอบอก กินข้าวคลุกหีนะ
แม่ แม่จำได้ไหมตอนที่แม่อยู่อนุบาลน่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ตอนตอนนุกอยู่อนุบาลนุกพูดผิด ตอนที่นุกอยากกินข้าวแม่ก็คลุกข้าว
อยากได้มากใช่ไหมลูกเฮ้ยลูกรักของแม่ อาแม่แม่หนูอยู่อนุบาลเหรอแม่จ๋า
แม่
แม่
ผมมัน
ผมแม่สวยนะแม่ แม่ทำไมอันนั้นมันออกเป็นรุ่นๆนะ แม่
แม่ เห็นไหมบัว
อะไรของมึงอีกอะ
บัวสบาบอกว่าอย่าทำนุก
มันจะเอาอะไรไม่รู้
บัวสบานี่ มา
โอ้
เขาทำพี่แม่ก็หยิกหัวพี่อะลูกโอ้โหขอบคุณมากเลยที่มาช่วยพี่นุกได้ทันเวลา แม่ จำได้ไหมอะตอนที่นุกอยู่อนุบาลน่ะ ตอนเวลานุกหิวข้าวแม่ก็คลุกข้าวปลาทูให้นุกกิน
โอ้แน่นอนเพราะมึงขี้มากูก็คุกคุกใส่ข้าวให้มึงแดก
แม่คลุกข้าวปลาทูให้นุกกินหน่อย
อีนุก อีดอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนุกกี้เตรียมข้าวกับปลาทูก่อนนะไม่มีที่ตั้งกล้องอ่ะเพื่อนๆถ้าใครมีที่ตั้งกล้องส่งมาให้นุกหน่อยนะนุกซื้อต่อ ที่ตั้งกล้องพัง
โอ้ยปลาทูกูนี่วะอุ้ย่ปลาทูกูนี่วะ
แม นุกซื้อ
กูจะกินอะไรกูต้องได้นั้นกูเป็นแม่มึง
แม่
คิดว่า สองลมหนึ่ง
แม่ยะแม่
ลม ลุกเร็วเร็วเร็วช่วยแม่หน่อยเร็ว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 
แม่
เร็ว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 ช่วยแม่หน่อยเร็วเร็วเร็ว
แม่ แม่เพื่อนเพื่อนแม่อยากให้บุษบาเลียหน้านุกแพ้ขนหมา <coughs> เห็นไหม
มึงพูดกับกูลูกกูรู้เรื่องไหมขนาดกูพูดกับมึงมึงยังไม่รู้เรื่องไอ้นุก
เพื่อนๆค่ะนุกเตรียมปลาทูกับข้าวมาเรามาดูกันว่าคุณแม่เทจะเป็นแม่ที่ดีกับนุกไหม
สตีน
แม่ แม่ แม่ทำช่วยทำตัวเป็นแม่ที่น่ารักสำหรับนุกวันหนึ่งได้ปะเพื่อนๆเขาก็รอดูเนี่ยเพราะนุกสัญญากับเพื่อนๆว่านุกจะท้าให้แม่มาคลุกข้าวปลาทูให้นุกกิน
ได้เอาถ้วยมาข้าวไหม
เพื่อนๆรอดูนะคะ
ไอ้สัตว์
อ่ะเห็นไหมตรงนี้เห็นแล้วเนาะ เพื่อนๆรอดูนะคะแม่ไปไหนเนี่ย
อะไรลูก
แม่นุกหาที่ตั้งกล้องพอเหมาะแล้วแม่ก็ย้ายที่อีกแล้วนะ <coughs> แพ้แพ้ขนหมา ข้าวปลาทูอร่อยมากค่ะแต่จะอร่อยมากกว่านี้ถ้าคุณแม่คลุกให้นุก
โอ้ยเรียกแม่เฉยๆกับพ่อคุณแม่นี่ไอ้เหี้ยขี้กาคือหนีกูแล้ว สัตว์
<laughs> นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือข้าวสวยนะคะ แล้วก็คือปลาทูแม่คลุกให้หน่อย <laughs> เมื่อกี้เนี่ยแม่บุษบากระโดดมาใส่หนู
นี่ไงลูกนี่ไง
เพื่อนๆคะขอโทษทีค่ะนุกกี้
นี่เร็วๆลูกเร็วเร็วอ่ะ
แพ้คนหมาเมื่อกี้
อ่ะเร็วๆมาเอานี่แม่เอาให้ละ
แม่
เร็วๆ
แม่ แม่จะสนใจนุกไหมเนี่ย
กูสนใจมึงกับเหี้ยอะไรกูพูดออกสื่อไม่รู้กี่ครั้งแล้วกูสนใจลูกกูคือหมาสี่ขา
แล้วนุกล่ะ
ไม่
แล้วนุกไม่ใช่ลูกแม่ไง
ไม่
แม่กูข้าวปลาทูก่อน
กูเฮี้ยน
<laughs> บุษบา
จะล้างทำไมมือมือหนูใช้ยังยาอยู่
แม่ล้างแล้ว
โอ้ยหมาหนูไม่ได้สกปรก จ้างมันแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เรื่องของมัน
แม่เพื่อนๆคะ มาดูคุกแม่คุกข้าวปลาทูให้นุกกินหน่อยสิ เนี่ย
กูรำคาญมึงเอาเอาหัวมาเอาหางไว้กูกินเอาหัวมา
แม่ต้องเลือกให้มันดีๆนะ
เอาหัวมา
เดี๋ยวแป๊บนึงให้แม่ใส่ถุงพลาสติกก่อน
ไม่ใส่หรอก แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้เรื่องของกู
<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ย บันเทิงใช่ไหมคะเพื่อนๆบันเทิงมา แม่มานั่งนี่สิ เพื่อนๆคะดีใจมากเลยอ่ะดีใจมากเลยนะคะเพื่อนๆแม่เทพคลุกข้าวให้ปลาทูให้แม่ให้นุกกินด้วยอ่ะนี่เพื่อนๆคะแม่เทพกำลังคลุกข้าวปลาทูให้นุกกินนะคะ <laughs> อ้าว เพื่อนๆ <coughs> ไม่มีที่ตั้งกล้องเลยเว้ยเบื่อว่ะ แม่
เอาแล้วมันขึ้นไปละเอาไอ้ห่าเลยกูก็โอ้โหกูก็ จริงๆเลยว่ะ
อะไรอ่ะแม่ เอาอะไร
โทรศัพท์ไปไหน
โทรศัพท์หายอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะโทรศัพท์หายอีกแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
วันนี้วันที่อะไรยี่สิบเก้าอ่ะ
วันนี้วันที่วันนี้วันนี้เท่าไหร่อะคะเพื่อนๆนุกลืม น่าจะยี่สิบแปดแม่ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆแม่เทพลืมโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยมึงเอาวันที่วันอะไรขึ้นให้กูหน่อยนะไอ้นุกกูละหาลำมุงลำบากมันอยู่ไหนวะ
แม่เย่เย่มาทานพี่นุกกี้จะได้รับน้ำพริกและอร่อยมากขอบคุณมากค่ะแม่เทพน่ารักขอบคุณมากค่ะ
ยี่สิบแปด
เอฟ ซี ชลบุรีขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากเลยนะคะ <coughs> มาค่ะ
ไม่ค่อยแจก
แม่ แม่คะ
ขา
<laughs> แม่คลุกข้าวปลาทูให้นุกหน่อยสิ
ค่ะแม่กำลังทำลูก
แม่ก็แม่ไม่ได้ทำให้นุกนะแม่ทำโจ๊กของแม่อะ
อื ม
เร็วๆ <coughs> แม่ แม่อย่ากินแต่ของแม่สิแม่สโลแม่จะทำข้าวคลุกปลาทูให้นุกไหมเนี่ย
อ้ำลูกอ้ำอ้ำ
แม่คนเลยเพื่อนๆแม่เขาเป็นคนที่เขินมากยี่สิบเก้าแล้วแม่ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ
อ้ำหนึ่ง
เห็นไหมเพื่อนๆบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าแล้วแม่แม่คลุกข้าวปลาทูให้นุกซี่เนี่ย
อืม
นุกได้มาเนี่ยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเหรอ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า แม่ นุกหิวข้าวเนี่ย ข้าวคลุกปลาทู
จัด แม่เย็ดไอ้ดูดอกทอง
<laughs> เพื่อนๆค่ะแม่ก็แม่นุกไม่เอาหัว
อย่ายุ่ง แม่คุกให้
<laughs> แม่
อย่ายุ่ง
แม่นุกกิน <laughs> นุกไม่กินหัว
อย่ายุ่ง
เพื่อนๆคะ
นุกรักแม่ไหม นุก
แม่เดี๋ยวตายก่อน
รักแม่ไหม
เพื่อน
นี่เป็น เป็นแม่ไหม
มาหัว
กูเป็นแม่บอ แค่นั้นนะจบ
แม่มันหัวประตูมันก้าวมันติดคอ
นี่มึงบ่ฮักกูเลย ไป
แม่แป๊บนึงเอากระดาษเดียวแบบ แม่ไม่ยอมคุกให้หนูว่าทำยังไงดีอะครับเพื่อนๆ
ไอ้นุกแม่รักลูกแม่ก็ได้เอาปลาใส่ป้อนหนูแม่ไม่เคยป้อนลูกจ๋า
แม่ แม่เอาก้าง แม่เมื่อกี้แม่ป้อนก้างทั้งนั้นเลยอะ
ก็นั่นนะสิกันละเนื้อไว้แม่กิน
นุกกินไม่ได้ แม่ นุกอยากได้
ป้อนป้อนป้อนลูกหลานโอ้ยสิบโมงแม่ก็จะไปแล้วอืม
โอ้ยเพื่อนๆค่ะ แม่
อ่ะลูกอาหารมากินอ้ำโอ้ยเก่ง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 
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อน
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเก่งเก่งเก่ง แม่เย็ด
ๆอร่อยมากเลย
มาอีกมาอีกมาอีก
เพื่อนๆค่ะ อร่อยมาก
เออกินแล้วแล้วลูกกินแล้วแล้วกินแล้วแล้วกลืนอื
แม่
ม
ใจเย็นๆนุกเคี้ยว
อ้ำอ้ำอ้ำอืม
นุกเคี้ยวข้าวช้า
อ้ำอืม
แม่โอ้ยอีบุษบาอิจฉาเพื่อนๆดูสิอีบุษบาอิจฉามาเนี่ย
อ่ะอ้ำอ้ำอ้ำอ่ะลูกกิน
แม่ <laughs> เพื่อนๆคะ สมัยตอนอยู่อนุบาลน่ะ นุกจำได้ว่าแม่ชอบเอาข้าวกับปลาทูอ่ะยัดใส่ปากให้เราเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเหมือนนุกกี้อ่ะสมัยตอนเด็กๆอ่ะ กด พิมพ์บอกหน่อยสิคะว่าใครที่สมัยเด็กๆเมื่อตอนอยู่ปหนึ่งปสองอ่ะ แล้วสมัยเด็กๆโดนแม่ป้อนข้าวด้วยปลาทูบ้าง มีใครบ้างคะมีใครบ้าง
มันก็กินได้กินทุกคนนั่นแหละบักนุกเอ้ยพ่อแม่ป้อนทุกคนนั่นแหละ
แม่แล้วปลาทูนุ้มไม่ได้ให้บุษบากินนะ
แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน
<laughs> แม่แม่บางทีนุ้ก็ไม่เข้าใจว่าบางทีแม่นุกเป็นคนนะ
ไม่ นุกก็กินหัวตัวก็ให้น้องกินจ้า
แม่
แบ่งกันกิน
คือโอ้โหแม่แม่ตอนเนี้ยแม่ใช้แม่แม่คลุกทั้ง
ฟังฟัง ฮะ
คือแม่คลุกทั้งข้าวหมากับข้าวคนในมันมือเดียวกันแล้วตอนเนี้ยแม่
ใช่ก็หมาจับกระโปรงกินหมา
แม่เพื่อนๆคะ มือป้อนข้าวคลุกปลาทูก็ไปคลุกข้าวหมาคือตอนเนี้ยแม่ ทำเหมือนนุกเป็นเหมือนอีบุษบาแล้วตอนนี้ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนุกกี้ผิดนุกกี้รู้สึกงงมากเลยอ่ะแม่นุกเป็นคนนะนุกไม่ใช่หมา เดี๋ยวรอให้แม่ป้อนข้าวหนูอีกรอบนึงค่ะนุกจะไปละ
อ่า
โอ้ย แม่เทพเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่า นุกกี้จะยังไงอ่ะก็คือบุษบากับนุกคือเท่าเทียมกันใช่ไหมแม่ แต่จริงๆ
โอ้ลูกคุณดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่แล้วบุษบาจะอยู่เหนือนุกทุกสิ่ง จะ service ทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคนอีกค่ะ รอแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆแม่ขายของอยู่ค่ะนุกเพิ่งยี่เพิ่งตื่นไงอยากกินข้าวคลุกปลาทู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็อยากจะให้คุณแม่เทพมาคลุกให้กินเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์
แป๊บซี่ขวด
ถือกล้องอาจจะมึนนิดนึงนะคะ ใครที่มึนหัวก็ไปกินพาราเซตามอลนะคะเพราะนุ้ไม่มีขาตั้งต้องกล้องค่ะและอย่างหนึ่ง ตั้งกล้องอยู่เดิมๆไม่ได้เพราะคุณแม่เทพจะย้ายที่บ่อยมากก็เลยจำเป็นต้องถือกล้องแล้วก็ต้องโฟกัสไปที่ตัวคุณแม่นะคะยังไงก็อย่าว่ากันนะจ๊ะนะ ถ้ามึนหัวก็กินยาก่อน แม่เสร็จยัง
ลูกค้ากูบ่อยู่นี่กูสิเว้าอีกแบบแล้วนี่
แม่หนูหิวข้าวเสร็จยังคะ
เออลูกค้าไปแล้วขอเว้าให้มันๆเลยเด้อ
<laughs> แม่หิวข้าว
มึงหิวควยมึงก็บอกสิจัด
<laughs> แม่ป้อนข้าว
เอ้ยเอ้ยแม่เบ้านะแม่เบ้าเล่นลูกหล่ะ
เออแม่ว่าแม่แม่ไม่ได้ด่าหนูเมื่อกี้นี้
เบ้ ยด่าบ่เป็นเนาะโส
แม่บางทีหนูก็ไม่งงเหมือนกันแม่ไปเกี้ยแม่เอาจานข้าวอยู่สบายแล้วแม่ก็คลุกแล้วแม่ก็เอามือมาจกปลาทูแล้วเอามาให้หนูกินอีก
เหี้ยข้าวอยู่ในนี้ปลาจูอยู่ในนี้คุกได้ไม่ได้ไปป้อนบุษบาเหี้ย
เออ <laughs> เพื่อนๆค่ะ แม่ แม่เทพหิวข้าวมากเลยอุ้ยตาย อย่าถุยน้ำลายลงไปนะแม่ <laughs> แม่เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะป้อนเดี๋ยวแม่แม่แม่จะป้อนหนูอีกแล้วนะคะ <laughs> เร็ว
แม่รักลูกเด้
พันหนึ่งนะเนี่ย
แม่รักลูก
หนูก็รักแม่ค่ะ
แม่รักแห้งๆเลยนะ
รักแห้งๆเช่นกัน
แม่เห็นเงินแม่ฮักลูกอีหลีฮักหนู
เร็วๆ ป้อนหิวแล้ว
หิวแล้วเหรอลูกเหรอโอ้อ้ามอ้ามอ้าม
หิวมากเลยค่ะ อะ
มันติดปากบอ
<laughs>
มึงแน่มึงแน่แม่โอ้ยน้ำลายติดปากลูกหล่ะอ่ะอ่ะอ้ำอ้ำ
เร็วๆ ต้องเอาเงินมาขู่ถึงจะป้อนข้าว
เอาอย่าบอกจังสั้นตัวกูบนหนาเงินเด้
<laughs>
ไอ้เงินแค่นี้กูบ่ได้สนใจเด้นี่
เพื่อนๆค่ะ
โอ้ยตาโตขึ้นตาโตขึ้นกูบ่สนใจมึงหรอก แม่นวดเจ็บเจ็บมองใดลูก
เอาอีกคำหนึ่ง
บ่มันถามมาเจ็บมองใด
ไม่เจ็บเลยอยู่กับแม่แข็งแรงมาก แม่ป้อนกับปลาทูให้ลูกหน่อยอีกเร็วเอาให้ลูกอิ่มเลยนะ
มึงคือใหญ่บ่เป็นเนาะ จะเป็นบาปกรรมกูเนาะอีแอ๋เอ้ย พ่อแม่มึงก็บ่ได้ไปป้อนมึงมาป้อนมันนี่หยัง
<laughs> มา
อืมเนาะ ที่กูเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดเพื่อหยังเพื่อใบสีเดียวนี่แหละ
จริงๆแล้วพี่นุกจริงๆแล้วคุณแม่เทพเขารักพี่นุกมาก
ไม่ รักตัวแต่บ่รักที่โอ้ยถนอมลูกบ่อะอะครับเอ้ยเก่ง
อืม
ตบมือแน่
ขอบคุณมากเลยค่ะ มื้อเช้าอุ๊ยโทษทีข้าวกระเด็น
เออ
มื้อ
ตบมือแห้งแห้งแห้งก่อน
แม่ แม่ <laughs> อย่า ไปครับนะ แม่ แม่
โอ้ยอีดอกทองข้างลากเย็ดให้กูให้ยากให้เย็นอีห้าฟาดตับไฟไตมึง โคตรพ่อโคตรแมงบ่สั่งสอน
แม่
สั่งแล้วแต่ลูกมันบ่จำ
แม่ป้อนอีกคำหนึ่ง
ไม่เอา อันนั้นก็ถามอะไรหรือเปล่า
ปะป้อนอีกคำหนึ่ง
บอบออ่อนซ้อนหรอก
<laughs> แม่ทำไมเป็นคนแบบนี้แล้วล่ะ
แต่นี่แหละคือแม่มึง
ป้อนอีกคำหนึ่งเร็วๆ
เรื่องของกู
<laughs> เพื่อนๆค่ะถ้าใครชอบคุณแม่เทพและใครมีแม่เหมือนแม่เทพนะคะกดไลค์กดหัวใจรัวๆเลยนะคะเออแม่
แม่ผู้อื่นเขาบ่เป็น
<laughs> แม่ นุกไปตลาดมาเนี่ยมีพี่คนที่เขาเปิดร้านเกี๊ยวซ่าที่ประชานิเวศอ่ะเขาติดตามแม่แล้วเขาก็บอกให้นุกเอาเกี๊ยวซ่ามาฝากแม่หน่อยโอ๊ยแต่ละจับกล้อง
นั่นเห็นบอเขาฝากมาตั้งนานมันบ่ให้กูกิน
จับกล้องแบบว่า ไปนู่นไปนี่มากเลยอ่ะนี่แม่ขอบคุณเขาหน่อยสิเมื่อเมื่อเช้านี้เองเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าญี่ปุ่น
อืม ญี่ปุ่นหามอย่างอยู่เมืองไทยแท้ๆ
<laughs>
พูดไม่ได้ของญี่ปุ่น
มันก็เป็นคนไทยแต่เป็นอาหารของญี่ปุ่นนั่นแหละ
บอมาจากฝรั่งมาจากญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยกูของคนไทยทั้งนั้นแหละ
มาแม่นุกกี้จะป้อนข้าวให้แม่
บอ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 
มา
อืออือกูขี้เดียด
<laughs> แม่เทพขอบคุณพี่เขาหน่อยเลยเคียวซ่า
ขอบคุณเด้อล่ะเด้อมันบอกว่าซื้อมาจากไอ้ญี่ปุ่นมาสั่นอยู่เมืองไทยแท้ๆได้นี่โอ้ยขอบคุณหลายๆแล้วที่เอามาฝากแม่
แม่ของ จ้าขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่แม่เดี๋ยวหนูป้อนจบให้ บอก <laughs> แม่เดี๋ยวหนูป้อนอยากป้อนแม่บ้างอ่ะ
ไม่ต้องกูแต่แก่แล้ว
แม่ป้อนนุกแม่ พูดจริงๆนะเราอ่ะต้องมีความรักและต้องทำกระทำสิ่งดีๆอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลามีโอกาสควรทำเพราะนุกก็กลัวว่าแม่จะอยู่ไม่ให้นุกได้ทำ
กูเอาสักที่เลยว่ะ
<laughs> ไม่อะแน่เรื่องจริงถ้าเกิดนุกไม่อยู่อ่ะ <laughs> คือเหมือนแม่อาจจะไปข้างนอกไปบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยนุกอยากจะป้อนแม่ไว้ก่อน
กินนี่มึงว่าว่ากูถ้ากูบ่อยู่ มึงก็กลับกลับคำไม่เร็วเนี่ยว่ะ อย่า เป็นร่างของกู
แม่คะเพื่อนๆคะจริงๆนะอันคนเราถ้าอยู่ด้วยกันล่ะควรรักควรแสดงความรักซึ่งกันและกันนะคะมามาป้อนเร็วๆไปไหนอีกล่ะ ไป ไปแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ทุกๆเช้านะคะอย่างที่นุกกี้ทำนะคะนะนุกกี้เพิ่งตื่นอาบน้ำอาบน้ำโอ้สดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ
กูไปเอาน้ำปลามาใส่มันจืด
โอเคค่ะเพื่อนๆไปแม่เทพกินโจ๊กอยู่ค่ะให้แม่เทพกินโจ๊กแล้วนะไปแล้วนะคะ
แม่กินข้าวแล้วคืนแม่อยู่นี่แม่บ่ได้กินเดี๋ยวเป็นลมชักแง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 ก
โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะลูกเด้อ
บ๊ายบาย